เยอะมากมีทุกอย่าง ร้านขายวันไหนบ้างอะครับ
ขายทุกวันนะคะพี่
ลุงน้อย ปังย่างชุ่มฉ่ำแฉะ <laughs> ไม่ใช่เจ้าเก่าธรรมดาเจ้าเก่ากึกเลย
เชื่อไหมซื้อขนมปังมา200แถวนะ นั่งหั่นกี่โมงไหม นั่งหั่นตั้งแต่
ครับ
บ่ายโมง แล้วเสร็จแล้วเที่ยงคืน
อ๋อ
เหมือนจะนานเลยอะ
ตอนนี้มา ดูหมาล่านะทุกคน หน้าวัดเฉลิม มีไม้ละ15 บาท10 บาทก็มี แต่ของเขาเยอะมากเลยดู หมาล่าร้านดัง แถววัดเฉลิมเลยนะหยิบเลย นี่ครับรอน่าจะรอคิวนานหน่อยนะดูลูกค้าเยอะ หยิบเลยหยิบเลย
เบคอน
เบคอนหนึ่งไม้
อันนี้สามชั้น
อ่า
มีข้าวโพดเบคอนอร่อย
โอเค
อันนี้
อะไร
ไส้กรอกเบคอน
ใช่ วางในถาดเลยวางในถาดเลย
หมูสาหร่าย หมูสาหร่าย
หมูสาลาย
หอย
หอยโอเค
และสุดท้ายชีส
ชีส
ใช่ไส้กรอกชีส
ต้องรอคิวนานหน่อยนะเนี่ยดูแล้ว ลูกค้าเยอะเลยอ่ะ เนี่ยดูนะทุกคนนะของเขาเยอะมาก
ข้างหลังนู่นที่เขายังไม่ เอาปลาไหม
ได้ปลาได้อยู่ แต่ทุกอย่างที่เห็นตรงนี้10 บาททั้งหมด ที่เห็นเนี่ย นี่นะทุกคนนะ15ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ด้วย ขายดีมากครับร้านนี้ขายดีมากเลยผมมานี่คือลูกค้าไม่ว่างเลย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้กินครับขี้เกียจรอ <laughs> แต่วันนี้ได้กินแล้วแต่รอนานหน่อย นี่ดูคิว เขาเยอะเลย ร้านขายวันไหนบ้างอะครับ
ขายทุกวันนะคะพี่ ขายทุกวันเลยค่ะ
ทุก ครับผมขายจันทร์
เปิดประมาณ6 โมงเย็นนะคะ5 โมงครึ่งถึง5 โมงครึ่งอ่ะ5 โมงครึ่งอะค่ะ
ครับผม ไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะถ้าหยุดแต่ลูกค้าเขาจะรู้เขาจะโทรมาถามค่ะ
เบอร์โทรบอกมาเลยครับ
080ค่ะ
080
ค่ะ063ค่ะ
063
7526ค่ะ
7526เดี๋ยวเพื่อนๆผมจะขึ้นเบอร์โทรให้นะ ถ้าอยากจะกินตรงนี้นะหน้าวัดเฉลิมนะโทรมาก่อนก็ได้นะครับทุกคน
ค่ะโทรมาจองไว้ก่อนก็ได้
โทรมาจองไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวก็ทำให้มาถึงก็มารับได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
ได้เลยไม่มีวันหยุด ร้านดังหน้าวัดเฉลิม ขายดีมากขอบอกร้านนี้ขายดีมาก ผมมาไม่ค่อยได้กินหรอกครับคนเยอะ <laughs> ลูกค้าเยอะ โอเคนะทุกคน แล้วนี่นะทุกคนนะ ร้านปังย่างอีกร้านหนึ่งนะหน้าวัดเฉลิม เป็นร้านที่ดังมากเลยร้านนี้ปังย่าง คิวนานไหม
นานมาก
นานมากเหรอลูกค้านั่งรอเยอะมาก ร้านปังย่างชุ่มฉ่ำแฉะร้านนี้หน้าวัดเฉลิม เรียกคิวเลยครับเบอร์4
แล้วว่าก็พอดีนะแบบ
<laughs> เรียกตามคิว เพิ่งได้เบอร์4อย่างนั้นเนี่ย
เบอร์5ด้วยครับ
เบอร์4เบอร์5ต้องพิสูจน์เลยนะทุกคนร้านนี้ร้านดัง คิวยาวบอกแล้วคิวยาวร้านนี้คิวยาว ใครอยากกินก็นั่งรออย่างเดียวนี่6แผ่น35 บาท ไปอีกเบอร์แล้วครับเบอร์6เบอร์7ครับเบอร์7นี่ฮะโอ้โหนี่ ดูครับ ขายมานะ
กรอบเลยนะ
ขายมาเนิ่นนาน นี่
ครับผม
เรียบร้อยไปอีกเบอร์หนึ่ง
ครับ เบอร์อะไรของข้างหลัง เบอร์9กี่ชุด กี่ชุด
ชุดเดียวค่ะ
<laughs> นี่
อันนี้หล่นค่ะ
ตั้งแต่นานขายมา20-30 ปีแล้ว
20-30 ปีแล้ว
20-30 ปีแล้ว
เห็นไหม ขายมาเนิ่นนาน
ขายตั้งแต่พ.ศ. 38นะ
นานไหมล่ะครับทุกคน
38ครับ
38นานนานมาก
นานมาก
หยิบแล้วก็มาเสียบ
หยิบมาเสียบไปนี่แล้วจำเลขไว้ก่อนเดี๋ยวก็สั่ง
20 กว่าปีแล้ว
ครับผม
ไปแล้วอีกเบอร์หนึ่ง ดูลูกค้านั่งรอเมื่อกี้ไปหลายคิวแล้วนะ มาเลยทุกคนอยากกินก็ อย่างน้อยๆเที่ยงคืนลุงขายอยู่ตรงนี้ลุงน้อย อันนี้เขาเตรียมวัตถุดิบอยู่ข้างหลังนะ ตรงนี้ทำอะไรบ้างครับ
อันนี้แค่ทาเนยค่ะแล้วก็แปะน้ำตาลแล้วก็เอาใส่ถาดนี้รอเอาไปขายข้างหน้า
รอไปย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะรอไปย่าง
แล้วลุงน้อยเขามาเปิดกี่โมงอะครับผม
เปิดตั้งแต่ประมาณ6 โมงค่ะแต่ว่าถ้ามาจริงๆก็ต้องรอสักครึ่งชั่วโมงอะ ถึงจะเริ่มขาย
มาตั้งแต่6 โมงแต่ว่ากว่าจะเสร็จอะไรก็ประมาณ
ใช่
6:30นะ
ใช่ค่ะต้องรอเตรียมร้านด้วย
ครับและถึงกี่โมงอะครับ
ถึงประมาณเที่ยงคืนนะคะก็เริ่มเก็บแล้ว เที่ยงคืนตีหนึ่ง
อ๋อถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะ
ใช่
โอ้เพื่อนๆ ขายนานมากนะลุงน้อยมาตั้งประมาณ6 โมงเตรียมของเสร็จ6:30ขาย ก็ประมาณถึงเที่ยงคืนเลย
ใช่ค่ะ
ตีหนึ่งเลยประมาณนั้น ขายทุกวันไหม
ไม่ค่ะแล้วแต่ค่ะส่วนมากเวลาไปเอาของมาก็จะขายได้ประมาณ2 วัน3 วันแล้วก็ต้องหยุด หยุดเพื่อทำของอะไรอย่างเงี้ย
แต่หยุดไม่แน่นอนใช่ไหมว่าวันไหน
ใช่ค่ะมันไม่แน่นอนอย่าง
และลูกค้า
เมื่อวานขายวันนี้ขายแล้วพรุ่งนี้ขายอีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่งก็จะหยุดแล้วประมาณนั้น
จะรู้ไหมหรือว่ายังไง
ก็ถ้าอยากรู้ว่าขายวันไหนบ้างต้องติดตามเพจอะค่ะ
ครับผมและมีเบอร์โทรมาก่อนไหม
ถ้ามีเพจร้านอยู่ มีค่ะมีโทรมาถามก่อน
มี บอกเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทรก็0964847035ค่ะ
ขอบคุณนะ
ชื่อเพจก็ปังย่างหวานชุ่มฉ่ำแฉะ
ทุกคนได้ยินแล้วนะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้ทุกคนไว้ ถ้าใครอยากกินก็โทรมาก่อนก็ได้
ใช่โทรมาก่อนดีกว่าว่าวันนี้ขายไหม
<laughs> เผื่อไม่เจอนะ
แต่ว่า ถ้าติดตามเพจก็จะประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปถึงจะลงอะค่ะเพราะว่าแม่เป็นคนลง
ครับ นะประมาณนี้นะทุกคนนะ ชัดเจนดีมากถ้าอยากกินเดี๋ยวโทรมาก่อนก็ได้
ส่วนมากลูกค้าจะแบบไม่รู้ว่าหยุดวันไหนบ้าง ก็เลยจะแบบว่าเหมือนเดาๆมาเอาแต่ว่าหนูก็อยากบอก ทุกคนว่าถ้าเกิดอยากกินจริงๆให้ติดตามเพจหรือไม่ก็โทรถามดีกว่าจะแน่นอนกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาด้วย
เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้นะครับทุกคนนะ โอเคนะครับขอบคุณนะครับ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 
เชื่อไหมซื้อขนมปังมา200แถวนะ นั่งหั่นกี่โมงไหม นั่งหั่นตั้งแต่
ครับ
บ่ายโมง ไปเสร็จเอาเที่ยงคืน
อ๋อ
เชื่อไหม <laughs> ไปเสร็จเอาเที่ยงคืน
ที่ลงทำอ่ะนะ
ใช่ใช่นั่งหั่น200กว่าแถวอ่ะ
อ่า
ตั้งแต่บ่ายโมงไปเสร็จเอาเที่ยงคืนมาดิ
โอ้โห
นั่งทีเข่าปวดเข่าไปหมดเลย
ขายดีขนาดไหนฮะทุกคน คือขายดีมากของลุงเขาอ่ะนี่
อยาก ขนาดนั่งหั่นยังหายอยากเลย มายืนอีก5-6
<laughs>
ชั่วโมง
มายืนที่5-6 ชั่วโมงลุงบอก ขายถึงเที่ยงคืน ตีหนึ่งอ่ะนะลุง
ในหนึ่งเที่ยงคืนละเที่ยงคืน
ครับ
วันนี้เดี๋ยวนี้คนเงียบเยอะคนเงียบบ่อย
อืม
เที่ยงคืนก็ไม่ค่อยมีคนแล้ว รถลาว่างหมดแล้ว
ขนาด
แต่ลุงก็ยังขายเรื่อยๆนะ
คนเงียบนะทุกคนนะ คิวคือคนมานั่งเยอะเยอะมากเลย
ขายแล้ว
คิวยาวอ่ะ
ไป
พื้นเนี่ยนะ
ขายมานมนานแรมปีตั้งแต่ปี38อะลุงบอก
กินตั้งแต่อยู่นู่นเนี่ย
สมาลูก <laughs> กินไปตั้งแต่
ตั้งแต่ชุดนักกินตั้งแต่ใส่ชุดนักเรียนน่ะ
เท่าไหร่ จริงเหรอ
ใช่
ตั้งแต่ฝั่งนู้นเลยเหรอ
ไม่ตรงท่าน้ำไง
อ๋อ ลุงก็ขายมานานมากกินตั้งแต่เด็กว่างั้นเหรอ
มาก ใจดีด้วย แถมด้วย
อืม
ใช่แรกๆเลยนะลุงเนาะ
นี่ลุงเด็กเส้นเปล่าในคนนี้ โอ้โห คล่องแคล่วทุกคน ได้แล้วอีกเบอร์หนึ่งอีกคิวหนึ่ง เบอร์11
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ ชุดหนึ่งค่ะ
นี่คิวที่11แล้วครับทุกคนนี่ ไปแล้วครับ11นะฮะ แล้วผมจะได้เมื่อไหร่เนี่ย นี่ เจ้าเก่าเก๋ากึกเลยโอ้โห เพื่อนๆนี่ รออยู่ประมาณ20นาที ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะ หนึ่งชุด เรียบร้อย ลุงรับเงินสดอย่างเดียวนะไม่มีสแกนนะทุกคน ไปครับกลับบ้านดีกว่า เรียบร้อย ทุกคน คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไปกินขนมปังแล้วก็หมาล่าก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันนะครับ ติดตามช่องนาทีพาเที่ยวด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างมากครับผมสวัสดีครับ